สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Cash อี เอ็ม นะครับ แอปพลิเคชันนี้นะผมก็ได้ทำการลองถอนไปเมื่อ วันที่ สิบ นะครับเดือนธันวาคมนะครับได้ถอนไปอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับก็เงินเข้ามาแล้วนะครับก็นะครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว สี่ วันนะครับตอนนี้ก็สามารถที่สร้างรายได้เพิ่มเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมก็ถอนไปล่าสุดนะครับนี่ทุกคนในวันที่ สิบ เดือนธันวาคมนะเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสี่ นาทีนะครับก็ถอนไป สี่ร้อย บาทเงินเข้าจริงๆนะใครที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับวิธีการทำงานนะครับก็อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะเพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าวิธีการทำงานของแอปนี้ทำงานอย่างไรนะครับก็นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็ให้เรามาที่หน้าของบ้านเนาะส่วนลิงก์การดาวน์โหลดนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคุณสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ วิธีการทำงานก็คือนะเราต้องมา ทำงานให้กับเขางานแรกก็คืองานของการล็อกอินนะหรือการเช็คอินรายวันนะครับก็กดคำว่าเช็คอินไปนะครับ เราจะได้รับเหรียญไป สิบ คะแนนนะครับถ้าพรุ่งนี้เรามาเช็คอินต่อติดต่อกัน เจ็ด วันนะจะได้รับไป ยี่สิบ เหรียญ สิบ เหรียญ สิบ เหรียญ ห้าสิบ เหรียญ สิบ เหรียญแล้วก็สุดท้ายนี้คือเป็นถุงของขวัญเนาะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันมีกี่เหรียญตรงนี้นะครับเขาจะสุ่มให้เรามานะครับผมนะถ้าเราเช็คอินต่อเนื่องนับอาจจะได้รับประมาณ สองร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับผมนะ งานต่อมาคืองานข้อเสนอ แอดโจ นะครับเป็นเงินรายวันตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับงานนี้คืองานของการโหลดแอปพลิเคชันเล่นแอปนะครับก็เขาจะให้เราเล่นแอปเป็นนาทีนะเหมือนแอปนี้ถ้าเราไปดาวน์โหลดนะครับกด Play Now ไปปั๊บเลยแล้วก็มันก็จะพาไปยังที่หน้าของการดาวน์โหลดในส่วนของ Google Play Store ถ้าเราติดตั้งแอปนี้นะครับเขาได้เขียนว่าถ้าเราเล่นไปหนึ่งนาทีเราจะได้รับอยู่ที่ สามสิบ เหรียญนะครับซึ่งนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เหรียญนะครับที่เขาจะให้เรามาทั้งหมดจากการเล่นแอปนี้นะครับต่อมาคือเป็นแอปนี้ต่อนะแอปนี้ก็คือเล่นไป หนึ่งนาทีรับไปเก้าเหรียญด้วยกันนะผมแนะนำนะครับให้เราเลือกเกมหรือเลือกแอปพลิเคชันที่เราเล่นหนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับอ่าถ้าเราสังเกตนะเราจะเล่นหนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับแต่ที่แตกต่างก็คือว่าจำนวน coin ที่เราได้รับมาหรือจำนวนเหรียญที่เราได้รับมานั้นมันจะแตกต่างกันฉะนั้นให้เราเลือกที่เขาให้คะแนนที่มันเยอะที่สุดก่อนนะเราไปดาวน์โหลดแอปที่เขาให้คะแนนเยอะที่สุดก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยเรียงลงมานะครับจากมากไปหาน้อยนะครับตรงนี้เนาะซึ่งเพราะว่าคะแนนเขาจำกัดไงเขาจำกัดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า คะแนนถ้าหากว่ามันหมดแล้วเรารับหมดแล้วนะครับมันก็จะไม่มีให้เราฉะนั้นก็เราก็เล่นเนาะอันนี้ทุกคนนะเขาว่าเล่นหนึ่งนาทีรับไปสามสิบคะแนนเล่นสองนาทีรับไปสามสิบเอ็ดคะแนนเล่นสองนาทีต่อรับไปสามสิบสองคะแนนเนาะอ่าตามนี้เลยนะครับมันจะมีอีกเนาะเขาจะให้ เรามานะครับผมนะ โอเคนะในส่วนของงานที่จำกัดเวลานะครับเวลาสิ้นสุดนะ สิบเอ็ดทับหก นะครับอ่ะกดเข้าไปนะงานนี้คืองานโหลดแอปพลิเคชันเช่นเดียวกันแต่มันจะแตกต่างกับงานเมื่อกี้งานเมื่อกี้คือเล่นตามเวลาแต่งานนี้เล่นตามภารกิจนะครับ อันนี้เขาก็เขียนไว้ว่า กด go ที่ button นี้นะ แล้วก็ไปทำการโหลดแอป แล้วก็ใช้เพียงเวลา หกสิบ นาที รับไป หกร้อยเก้าสิบ นาที รับไป หกร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ ขออภัยเนาะ และเช็คอินนะครับ วันที่ สอง คือเช็คอิน สอง วันนะ รับไปอีกอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ เหรียญด้วยกันนะครับ ก็คืองานนี้คือเขาให้เราทำเป็นงานเงื่อนไขของเขาเนาะ ส่วนข้อเสนอแท็บจอยอันนี้นะครับ ข้อเสนอนี้ตอนนี้ยังไม่มีทุกคนนะ ยังไม่เปิดให้นะครับ แล้วก็วงล้อนำโชคนะครับ อ่า อันนี้คือวงล้อนำโชคนะ ก็จะเป็นการหมุน spin ตรงนี้นะครับ กดหมุนไปนะครับ แล้วก็ได้รับอะไรมา ถ้าได้รับแบบนี้ให้เรากากบาทอย่ากดคำว่าเข้าใจมากขึ้นนะ ให้เรากดกากบาทตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปั๊บเลยนะครับ ส่วนต่อมาคือวิดีโอรางวัลนะ ก็คือกดเข้าไปปั๊บ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ อ่า แต่ว่าอันนี้คือเขาให้เรา invite หรอ ไม่ต้องกดนะ invite กดคำว่ากากบาทเลยนะครับ มันไม่ขึ้นวิดีโอให้เราทีทุกคนนะ อ่า อันนี้มันขึ้นแบบนี้เนาะ กดกากบาทเลยนะครับ ส่วนเกมเงิน อ่า เกมเงินก็คือเป็นการเล่นเกมนะครับ อ่า รอสักครู่หนึ่ง อ่า มันจะเป็นเกมแบบนี้นะครับ อ่า เกมนี้เราเล่นยังไงอ่ะ เรากดเข้าไปก่อนแล้วกันเนาะ กดปั๊บเลย แล้วก็กด play นะครับ ซึ่งมันไม่มีตัวจับเวลาให้นะครับ มันก็ไม่รู้ว่าระบบเขาจะคำนวณให้เราคะแนนนั้นคำนวณยังไงเนาะ ซึ่งผมมองว่านะครับ เราก็ไม่ต้องเล่นอีกนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะให้ยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ step เขาว่าอะไร เกม cash สองเมื่อกี้ ต่อมาคือแท็บ Research เนาะ อันนี้แท็บ Research นะครับ ก็คือเป็นการทำแบบสำรวจนะครับทั่วไปเนาะ ก็คือเขาเขียนว่า complete a survey นะครับ อ่า ตอนนี้คำขอล้มเหลวเนาะ ซึ่งนะครับ งานนี้คือถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ๆ คือเป็นงานโหลดแอปนะ โหลดแอป แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ทำตามข้อเสนอของเขา อย่างเช่น เล่นตามเวลา เล่นตามภารกิจของเขานะครับ อย่างเช่นอันนี้ Playtime Offer Hot อันนี้มีคนทำเยอะนะครับ ก็คือเป็นงานนี้แหละเนาะ เราก็ทำตามของเขาเนาะ กิจกรรมนะครับ มาที่หน้ากิจกรรมนะเมื่อเกินเมื่อก่อนนะมันจะมีในส่วนของงานดูวิดีโอ แต่ว่าตอนนี้มันหายไปไหนไม่รู้เนาะ หลังจากที่เขาปรับเป็น interface ผมก็หาไม่เจอนะครับ อาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ทุกคนนะ นี่ทุกคนนะข้างล่างก็จะมี reward นี่ทุกคนนะ reward วิดีโอก็รับไป สิบ คะแนนนะครับ ถ้าหากว่าเรานะรับชมวิดีโอไปนะ กดเข้าไปปั๊บเลย แล้วก็มีวิดีโอเข้ามา เราก็รับชมวิดีโอให้จบนะครับ โอเคทุกคนนะเมื่อกี้ก็ได้รับไปแล้วนะครับอยู่ที่ สิบ เหรียญเมื่อกี้นะจากการที่เรารับชมวิดีโอนะครับตรงนี้เนาะ อ่าต่อมาคืองานของการแนะนำนะหรือโปรโมทแอปพลิเคชันนะครับเราก็กดว่าเชิญชวนหรือจะไปแชร์ที่กลุ่ม หรือจะไปแชร์ที่ WhatsApp หรือจะไปแชร์ที่ Telegram นะครับตรงนี้หรือจะไปแชร์ที่ต่างๆนะครับอ่าก็กดเชิญชวนไปตรงนี้นะครับ มันกดไม่ได้หรอ อ่ามันบั๊กหรือเปล่าทุกคนนะ อ่าก็ให้เรานะครับผมนะก็ไปแชร์ลิงก์นะครับของเรานะให้ มีคนนะสมัครหรือดาวน์โหลดตามเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะให้เขานั้นใส่รหัสเชิญของเราด้วยนะไม่งั้น ระบบก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นคนแชร์เราเข้ามาเล่นแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผมนะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันบั๊กอยู่ทุกคนนะกดไม่ได้ทุกคนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สุดท้ายนี้นะครับอ่าสุดท้ายนี้นะครับผมให้เรานะมาที่คำว่าผมตรงนี้นะ หรือเมนูคำว่าฉันตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาถอนเงินได้ที่เมนูนี้นะครับ ก็สามารถถอนได้วันละ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับตรงนี้เนาะ เราจำนวนการถอนเงินหลายพันครั้งต่อวันโปรดใจรอก็คือว่ามีการถอนเงินเยอะนะต่อวันฉะนั้นก็ให้เรารอเนาะคือบางครั้งก็คือถ้าเงินช้าอาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงเจ็ด วันด้วยกันในการถอนเงินนะครับฉะนั้นก็ถ้าเราจะถอนเงินที่ต่ำสุดก็คืออยู่ที่ สี่สิบ บาทนะต้องใช้เหรียญอยู่ที่ แปดพัน เหรียญนะครับถ้าเราจะถอนเงินอยู่ที่ แปดสิบ บาทนั้นต้องใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญนะครับแล้วก็ถ้าใครจะถอนเงินที่ สี่ร้อย บาทต้องใช้เหรียญอยู่ที่ แปดหมื่น เหรียญนะครับอ่าแล้วก็จะมีการเก็บนะครับอัตราก็คือค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะถ้าเราถอนไปที่ หนึ่งร้อย บาทนะจะหักอยู่ที่ ห้า บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็นะครับได้รับเงินจริงนะในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะอ่าตอนนี้ผมก็จะเก็บนะให้มันถึง สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมนะแล้วก็จะมาถอนใหม่นะครับผมนะผมถอนล่าสุดนะวันที่ สิบ นะที่ผมบอกนะแล้วก็ถอนครั้งแรกนะวันที่ สิบสาม เดือนตุลาคมนะผมเล่นก็เกือบ สอง เดือนแล้วทุกคนนะในส่วนของแอปนี้ก็คือ สอง เดือนวันนี้แหละเนาะวันนี้วันที่ สิบสี่ นะก็เล่นไป สอง เดือนแล้วทุกคนนะเงินก็ทำได้ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย นะผมนะห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับก็ได้รับเงินจริงนะแต่ว่านะครับถ้าเราทำคนเดียวนั้นอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับท่านั้นฉะนั้นก็ใครที่อยากได้เงินเร็วอยากได้เหรียญเยอะๆก็คือเราต้องโปรโมทแอปพลิเคชันนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับถ้าใคร อยากลองเล่นนะก็สามารถลองได้เลยผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ